สวัสดีครับผม สวัสดีพี่น้องปองปายสุภูสุคนครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสสงบ Channel นะครับ ครับวันนี้ก็สิพาพี่น้องนะครับ มาอ่า มาเบิ่งนะครับคอกกบนะครับ วิธีการเลี้ยงกบ ในบ่อปูนนะครับเนี่ยเป็นบ่อวงนะครับเนาะ นี่ก็เลี้ยงมาประมาณ สี่ห้าเดือนนะครับ ไปกันครับ นี่ครับผมก็มีอยู่สองบ่อนะครับบ่อแรกนี่เป็นกบตัวเมียนะครับกบตัวเมีย คัดแยกมาแล้วนะครับเอาไว้ถ้าเป็นอ่าแม่พันธุ์นะครับ อันนี้ก็เป็นกบอายุห้าเดือนนะครับ บ่อนี่ก็จะมีประมาณ อืมยี่สิบสามสิบตัวนะครับ นี่เราก็คัดไว้เป็นแม่พันธุ์นะครับมีตัวใหญ่ๆเลย เอาอีก ไปเบิ่งอีกบ่อหนึ่งครับ นะ นี่ก็เป็นอีกบ่อหนึ่งนะครับเป็นกบตัวผู้นะครับบ่อนี้ ตัวก็สิน้อยน้อย น้อยกว่าตัวแม่หน่อยหนึ่งอายุส่ำกันครับ กบอายุ สี่ห้าเดือนคือกันครับ เราก็สิเอ่อเอาไว้ให้มันฮอด ปีหนึ่งนะครับเอาไว้ถ้าเป็น พ่อแม่พันธุ์นะครับเราก็สิ เอาผสมแล้วก็เอาลูกอ๊อดไปเลี้ยงนะครับเอาฮวกไปเลี้ยง แยกไว้นะครับตัวผู้กับตัวแม่นะครับ นี่ ฝั่งนี้เป็นตัวผู้ตัวผู้ก็มี ก็สิมีอ่าลักษณะนะครับตัวสิน้อยกว่าตัวแม่นะครับเนาะ สำหรับกบ เป็นกบ อ่า กบนาผสม นี่ครับสิมีกบนามาแหน่เห็นบ่ เพิ่นว่าเพิ่นใช้กบนาผสมนะครับอันนี้หม้องไปซื้อมานะครับเนาะ เลี้ยงได้ครับนี่ เติมน้ำเรื่อยๆเลี้ยงแบบนี้เลยครับยามนั้นก็ให้อาหาร หว่านอาหารลงเลย ตอนนี้ใส่อาหาร อาหารกบนะครับอาหารกบใหญ่ เพื่อสิขุนให้เขาใหญ่ไวไวนะครับ แต่ว่า ถึงอายุนะครับเอ๊ยถึงตัวกบสิใหญ่ครับแต่อายุบ่ทันฮอด เราก็บ่ทันเอาไปผสมนะครับเราก็ท่าจนว่าอ่า อายุเขาได้ปีหนึ่งนะครับ เราจั่งสิเอาเริ่มเอาไปผสมกัน นี่ครับเฮ็ดง่ายง่ายครับคอก เป็นไผ่ไผ่แยงนะครับ แค่แหล่ อ้อมข้างข้าง ข้างเทิงก็เป็น เป็นสแลนเขียวนะครับ ก็มีสังกะสี สามแผ่นนะครับ เสาก็เป็นโครงเป็นไม้ไผ่นะครับ ไม้ไผ่กับไม้ยูคาครับ เฮ็ดง่ายง่ายนะครับ เป็นชุดทดลองนะครับ เลี้ยงในบ่อนะครับเนาะ ครับ ผู้ใดสนใจนะครับก็ลองเอาไปเฮ็ดเบิ่งนะครับเด้อนี่ครับ งบบ่จักบาทนะครับ งบแค่ อ่า บ่ได้ซื้อไป ผ้าเขียวนี่ก็ ไทแหล่นี่ก็เอา อั่น มาจาก ตากข้าวนะครับ เวลาตากข้าวนี่ครับ มันอันไหนมันขาดแหน่เราก็มาหยิบ หยิบต่อกันแล้วก็มาอ้อมวงบ่อ วงบ่อนี่ก็เป็นบ่อที่ผมใช้อนุบาลลูกไก่เก่าเนาะครับ อืม สแลนเขียวนี่ก็ เอา ได้มาจากอ้อมคอกไก่เก่านะครับ เอามามุงหลังคา รวมถึง อั่น สังกะสีเนาะครับ สังกะสี สังกะสีเก่า มุงคอกไก่นะครับ เอามาเฮ็ดเป็นคอกกบนะครับเนาะ ครับ ผู้ใดสนใจก็ลองเฮ็ดเบิ่งได้เด้อครับเด้อ อ่า ถ้าซื้อก็ ก็สิแพงอยู่นำบ่อ บ่อปูนนี่แหละครับ หม้องอื่นก็สิบ่แพงดอก ครับ ผู้ใดสนใจก็ลองเฮ็ดเบิ่งครับ ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้แต่เพียงส่ำนี้ครับ ผู้ใดเข้ามาใหม่ก็ช่วยกดไลก์กดแชร์นะครับ กดติดตามให้ สอสงบ Channel นำเด้อครับเด้อ ครับ สำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับ ไปแล้ว